โอเค ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอยู่ผมช่าง Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้อยู่เครื่องตัว MacBook Pro นะครับ จะเป็นรุ่นตัวที่มันเป็น Retina นะครับผม
เท่าไหร่อะ
ก็ อาการที่มาเนี่ยคือเปิดติดนะครับ ต่อจอนอกออก แต่ว่าตัวหน้าจอแสดงผลเนี่ยภาพไม่ขึ้นนะครับ ก็อาการเนี้ยมันก็มีในส่วนของเรื่องเอ่อที่จะเป็นไปได้ก็ประมาณสามอย่างนะครับ ก็จะมีเรื่องอ่าจอเสีย
ปีสองพันยี่สิบสอง
แล้วก็แพจอนะครับที่มันเสียนะครับทำให้ตัวสัญญาณภาพเนี่ยส่งไปถึงตัวหน้าจอไม่ได้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่จะมีชุดไฟเลี้ยงจอมันช็อตอยู่ทำให้ไฟไม่ไปเลี้ยงจอนะครับ ก็หลังจากที่แก้ไขเสร็จแล้วนั่นแล้วก็ ทำให้จอแสดงผลภาพติดปกติเลยนะครับ ก็ไม่มีจุดด่างพร้อยอะไรเลยนะครับผมภาพชัดปกติเลย
ราคา
จะ test เครื่องดูให้ดูนะครับ
ข้างบน
โอเค ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัวหน้าจอ MacBook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น MacBook Air MacBook MacBook Pro นะครับ อยากจะเปลี่ยนหน้าจอหรือจะลองส่งเข้ามาเปลี่ยนแพจอก่อนก็ได้นะครับผม ก็สำหรับ วันนี้นะครับ ช่างที่ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ ผมร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ ก็ location แต่ละสาขาสามารถ หาบนเว็บไซต์ Smile IT Service หรือว่าจะเป็น Google Map ก็ได้นะครับ ผมจะมีหมุดปักไว้ให้อยู่นะครับ ก็วันนี้สรุปงานคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมี ส่งเครื่องให้ลูกค้าไปใช้งานต่อนะครับผม เจอกันไลฟ์สดข้างหน้าครับผม มีอะไร ไว้มาอัปเดตกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ